คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2564 ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 100787 เลขท้าย 2 ตัวได้แก่หมายเลข 56 เลขหน้า 3 ตัวได้แก่หมายเลข 143013 เลขท้าย 3 ตัวได้แก่หมายเลข 478264 ครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่มีโชคมีชัยในงวด 16 เมษายน 2564 ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆด้วยนะครับ สำหรับปฏิทินจีนนำโชคครับท่านผู้ชม ผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวครับ ชุด 2 ตัว 56 วิ่งเข้าตรงๆที่ท้าย 2 ตัวครับ แบบนี้ต้องตามงวด 2 พฤษภาคม 2564 แล้วนะครับ เราไปดูผลงานงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ที่แอดแปลออกมาได้เลข 4 ตัวนะครับ เลข 5 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 2 ตัวที่ 56 เลข 8 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ที่ 787 เลข 6 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 2 ตัวที่ 56 ครับ ชุด 2 ตัว 56 ครับ เข้าตรงๆเลยครับที่ท้าย 2 ตัวที่ 56 ครับ ตามไปดูครับในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 ครับ มากันแล้วครับปริศนาตัวเลขให้มาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หน้าเลข 2 ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรครับ ลองแปลดูลองตีดูใจเย็นๆนะครับ แปลดูครับ เพราะว่าสายตาของแต่ละคนอาจมองมุมมองต่างกันนะครับ ชวนเพื่อนๆมาแปลดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวแอดก็จะแปลไปพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะครับ แอดแปลออกมาได้ครับ ข้างบนแอดเห็นเป็นเลข 3 ข้างล่างตรงกลางนะครับ เลข 6 โดดๆเด่นๆนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับเลขใดเลยนะครับ ข้างล่างแอดก็เห็นเป็นเลข 8 ครับ ไม่เกี่ยวข้องกับเลขใดๆเลยนะครับ แต่แอดมองไกลๆอีกทีครับ ที่ควบเลข 3 ข้างล่างนะครับ แอดมองเห็นเป็นเลข 9 ครับ แอดมองเห็นเป็นเลข 3 เลข 9 เลข 6 เลข 8 ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนแอดไหมครับ เดี๋ยวเราไปรวมชุด 3 ตัว 2 ตัวพร้อมกันเลยนะครับ เลข 3 เลข 9 เลข 6 เลข 8 นี่นะครับ ชุด 3 ตัวครับ แอดรวมออกมาได้ 3 9 6 3 9 8 3 6 8 9 6 8 ชุด 2 ตัว 3 9 3 6 3 8 9 6 9 8 6 8 ครับ ชุด 3 ตัวท่านผู้ชมก็ 6 ประตูกันได้เลยนะครับ ชุด 2 ตัวก็บนล่างกับหน้ากับหลังกันได้เลยนะครับ ให้โชคอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ปฏิทินจีนนำโชคครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีโชคดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ในวันที่ 2 พฤษภาคม 64 ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ